สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆแล้วมีให้กันตลอดนะครับคลิปนี้นะครับก็คือวันนี้เป็นวันหยุดเนาะผมก็เลยถือโอกาสที่จะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ อันนี้ก็คือผมเปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับส่วนวิธีการเนี่ยก็คือแค่ แกะเฟรมนะครับแล้วก็ ขันน็อตตัวนี้ครับ น็อตเบอร์แปดแล้วก็ถ่ายน้ำออกได้เลยเปิดฝานะครับน้ำมันก็จะไหล พอมันหมดแล้วปุ๊บเราก็ค่อยเติมใหม่นะครับพอเติมเต็มเสร็จปุ๊บ เราก็สตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อไล่อากาศไม่ให้อากาศอ่ะมันอยู่ในระบบของตัวน้ำยาหม้อน้ำนะครับพอเราไล่เสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แล้วเนาะ แล้วอีกอย่างก็คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะลืมไปนะครับ หม้อพักครับ หม้อพักน้ำเนี่ย เพราะว่าตัวผมเองก็ลืมครับก็อย่างบางคนเนี่ยก็จะคิดว่า น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกเติมน้ำก็ได้นะครับ มัน ช่วยลดความร้อนได้เหมือนกันมันก็ลดได้ครับแต่ถามว่าจุดเดือดของน้ำอ่ะกับตัวน้ำยาเนี่ยครับมันแตกต่างกันเนาะ น้ำนะครับสังเกตดูถ้าเราจะต้มกาแฟนะครับแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วแต่ตัวนี้นะครับมันก็จะร้อนช้ากว่า เนี่ยครับ อย่างไอตัวพักหม้อน้ำเนี่ยบางคนก็เติมน้ำหรือเติม ตัวน้ำยาหม้อน้ำนะครับเติมอย่างเดียว และยิ่งถ้าบางคนแบบ อย่างยกตัวอย่างผมก็เจอครับเพราะว่าผมอ่ะใช้น้ำยาหม้อน้ำตลอดเนาะแต่ถ้าไปเจอแบบไประหว่างออกทริปการเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับมันไม่มีก็จำเป็นต้องเติมน้ำไว้ก่อน แต่หารู้ไหมนะครับในน้ำเนี่ยมันก็มีหลายอย่างยิ่งถ้า เป็นน้ำที่เราใช้แบบทั่วไปนะครับไม่ใช่น้ำกรองไม่ใช่อะไรนะครับมันก็จะมีพวกเศษตะกอนเศษอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมใช้หลอดเนี่ยครับเห็นไหมครับ ติดออกมาเลยอ่ะ เนี่ยครับ นี่เป็นเศษพวกขี้ตะไคร่เศษ ที่มันมากับน้ำนะครับพอนานเข้าเนี่ย ผมก็ไม่ได้ล้างตัวนี้เนาะก็อาศัยเติมอย่างเดียวนะครับเห็นไหม ถ้าสังเกตในกล้องนะครับเนี่ยมันจะมี จุดแดงๆอยู่ครับออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย เพราะว่า อันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความเข้าใจของแต่ละคนนะครับบางคนนะเข้าใจว่าใช้น้ำก็ได้ผมก็เคยเชื่อแบบนั้นนะครับ แต่ผมพอเวลาออกทริปไกลๆวิ่งแช่ยาวๆเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยครึ่งมานิดนึงนะครับแต่กลับกันนะครับ ผมอะใช้น้ำน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย ความร้อนนะครับไม่เคยขึ้นหนึ่งครึ่งเลย แล้วเคล็ดลับที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็คือผมแบ่งมานะครับ อันนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำสำหรับรถสิบล้อหรือเครื่องจักรหนักๆนะครับ เพราะว่าขนาดรถใหญ่อะ มีลูกสูบมากกว่าเครื่องที่ใหญ่กว่าการทำงานมันย่อมหนักกว่าครับ แต่กลับกันน่ะ NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ คันเนี้ย มันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับหนึ่งสูบลูกเดียวเนี่ยมันผมคิดว่ามันเอาไหวอยู่แล้วแหละ เนี่ยครับ จริงเลยอ่ะเพราะว่าเนี่ยครับจากที่ผมถ่ายออกมาเนี่ย จากสีฟ้านะครับ มันจะเป็น สีฟ้าอ่อนๆนะครับ ออกอมเขียวเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำเจือปนเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ ตัวน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ของพวกรถใหญ่แบบนี้มันจะค่อนข้างหาซื้อยากนิดนึงราคามันอาจจะสูง ห้าลิตรแกลลอนนึงถ้าจะไม่ผิดมันจะ สี่ห้าร้อยอะครับ แต่มันก็ใช้คุ้มเพราะว่า เอ็น เอส อาร์ เนี่ยมันใช้หน่อยเดียว ก็ประมาณ ลิตรนิดๆนะครับ โดยประมาณเนาะ ผมก็ถือว่ามันโอเคเลยแหละ เนี่ยครับ เทออกมาเนี่ยโอ้โห มีเศษขี้ตะกอนเศษอะไรต่างๆปนออกมาด้วยนะครับ เราก็ถือโอกาสล้างทิ้งไปเลย เพราะว่าในตัวน้ำเปล่านะครับ มันต้องมีพวกเศษตะกอน เศษสนิมเศษอะไรต่างๆอยู่แล้ว หรือสิ่งที่มันสกปรกที่มันอยู่ติดตามท่อครับ พอเราเปิดใช้งานเนี่ยแล้วเราเอามาใช้อย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยครับ ข้างในเนี่ย มันก็จะมีเหมือนพวกเศษตะกอนนะครับ เราก็ถือโอกาสถ่ายทิ้งไปเลย นี่แหละครับ อันนี้คือเคล็ดลับของขวัญทราเวลแมนเลย ผมไม่เคยบอกใครเลยเพราะว่าผมใช้ น้ำยาหม้อน้ำของรถสิบล้อของเครื่องจักรแบบหนักๆนะครับ เพราะว่าผมก็ลองมาเหมือนกันจากที่ว่ามันเป็นแบบผสมเสร็จนะครับ แล้วมันจะมีที่เป็นแบบขวดน้อยอะที่เราผสมกับน้ำอะมันก็ใช้ได้ครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่เราก็ต้องหมั่นเปลี่ยนหน่อยเนาะ แต่อันเนี้ยนานครับ ที่ผมดู ข้างแกลลอนเนี่ยครับเขาระบุไว้เลยอายุการใช้งานประมาณ สี่หมื่นโลครับ โดยประมาณเนาะ อันเนี้ยเพราะว่ารถเครื่องจักรหนักอ่ะ มันใช้พละกำลังใช้อะไรต่างๆนะครับ ความร้อนมันสูงอยู่แล้ว โอ้โห เป็นฟองมีอมแดงเลยนะครับ ออกสีแดงๆหน่อยๆ ขนาดในหม้อพักนะครับมันยังมีพวกเศษตะกอนต่างๆเนี่ยแล้วในระบบอะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละที่หม้อน้ำรั่วที่น้ำดันอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าในระบบเนี่ยมันน่าจะมีพวกเศษตะกอนเศษอะไรต่างๆครับ และยิ่งน้ำเนี่ย พอมันมีความร้อนนะครับใช้ไปนานๆเนี่ย มันน่าจะทำปฏิกิริยากับพวกหม้อน้ำเนี่ยนะครับสาเหตุที่เขาน้ำดันที่หม้อน้ำรั่วกันน่ะผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้แหละครับ เนี่ยครับ เราก็เขย่าทิ้งเลย เนี่ยครับโหออกมาเป็นฟองเลยครับ น้ำออกมีสีปนแดงหน่อยๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ แดงจริงๆครับ เนี่ยครับ ข้างในมันจะมีแดงหน่อยๆเดี๋ยวผมไป ล้างก่อนนะครับวิธีการล้างของผมก็คือใช้น้ำยาล้างจานหรือไม่ก็ผงซักฟอกนะครับใส่แล้วก็เติมน้ำแล้วเขย่าเขย่าล้างจนกว่าสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อครับ ผมก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการของผมเนี่ยซึ่งผมไม่ได้ถ่ายเนาะก็คือผมรีบไปทำเมื่อกี้ก็คือผมเอา น้ำยาล้างจานหรือไม่ก็ผงซักฟอกนะครับใส่เข้าไปแล้วใส่น้ำแล้วผสมแล้วเขย่าเนี่ยมันก็ออกอะครับแต่ว่ามัน ยังไงดีมันไม่ได้ออกเยอะเนาะ ผมก็ใช้วิธีการแบบบ้านๆเลยนะครับใช้พวกทรายพวกหินพวกอะไรนะครับใส่แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เขย่า จากตอนแรกที่ว่าล้างแล้วล้างด้วยน้ำยาล้างจานเนี่ยมันก็เอี่ยมพอสมควรครับเอี่ยมสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็จะมีพวกคราบสนิมที่มันเกาะกับตัวเนื้อวัสดุเนี่ยนะครับเนื้อพลาสติกเนี่ย มันก็ยังมีเกาะติดบ้างผมก็ใช้เนี่ยแหละครับใช้ทรายใช้หินใช้อะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็ได้ผลครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เอี่ยมก็สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ วิธีการของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมก็ทำกันแบบบ้านๆแหละครับ พอเราล้างเสร็จนะครับเราก็ประกอบเข้าที่ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการแก้ไขแบบง่ายๆฉบับขวัญทราเวลแมนครับ เนี่ยครับวิธีการของผมก็เป็นแบบนี้เอง นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็น สาระแบบเล็กๆน้อยๆก็คือสิ่งง่ายๆที่บางคนอาจจะมองข้ามจุดนี้ไปนะครับเพราะว่าเปลี่ยนถ่ายแต่ระบบตัวนี้เนาะแต่ตัวเนี้ยพอเวลา น้ำในเนี้ยนะครับมันพองเนี่ยมันก็จะมีสายที่ดูดจากเนี่ยนะครับจากหม้อพักเนี่ยเข้าไปในระบบเนาะ หรือถ้าเป็นน้ำดันต่างๆนะครับ ระบบมันก็จะย้อนกลับเพราะว่า ตรงช่องที่เราเติมน้ำเนี่ยครับเติมน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยมันก็จะต่อมาจากตรงนี้เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเกิด หม้อน้ำมันตันเนี่ยมันก็จะน้ำมันก็จะมาโฟตรงนี้เหมือนกันแล้วครับมันก็จะล้นออกไปเลย เนี่ยครับ ส่วนวิธีการนี้ใครจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพอเราประกอบเข้าที่เสร็จนะครับใส่น้ำยาหม้อน้ำต่อสายก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยฝากติดตามช่องขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย รอชมทุกคลิปของผมด้วยนะครับ